สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอน้องเปรี้ยวอีกเช่นเคยนะคะวันนี้พาทุกท่านมาดูรถไซส์เล็กกันบ้างนะคะน้องเปรี้ยวก็อยู่ที่เสรีไทยสุราษฎร์ธานีเลยนะคะสาขาสี่แยกตาปานในเมืองสุราษฎร์นะคะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมรถกันได้นะคะวันนี้แน่นอนพาท่านมาดูรถเก๋งเล็กอีโคคาร์นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะจัดมาให้ถึงสองแบรนด์หลักเลยวันนี้นะจัดมาให้ถึงสองคันเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง นะคะคันนี้ปี สองพันสิบห้า ค่าตัวน้องเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะหรือจะเป็นนิสสันมาร์ชคันด้านหลังนะคะสีเทาเงินนะคะปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทชอบคันไหนจัดคันนั้นนะคะเดี๋ยวน้องเปรี้ยวพาไปดูทั้งภายนอกและภายในของทั้งสองคันกันเลยค่ะมาดูที่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าค่ะให้ดูทั้งสองคันนะคะมาดูคันแรกกันก่อนเลยคันนี้ Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง อาร์ เอ็กซ์ นะคะคันนี้ปี สองพันสิบห้า จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละประมาณ สี่พัน บาทตลอดสัญญานะพี่ๆเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสภาพสวยเดิมโรงงานเลยและเป็นตัวท็อปด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าแต่งสเกิร์ตให้รอบคันลูกค้าดูรถสภาพปี สิบห้า รับประกันเลยนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ดวงไฟโปรเจคเตอร์ทั้งสองข้างนะคะดวงไฟตัดหมอกมีมาให้เลยนะคะทั้งสองข้าง ต่อมาเรามาดูในส่วนของยางนะคะยางคือเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งสี่เส้นนะคะคันนี้ก็ได้ในส่วนของล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะบอกเลยว่าสภาพสวยมากประหยัดน้ำมันมากๆนะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เลย เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ ด้วยนะคะหรือลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นสวิฟสีแดงมีเข้ามาหนึ่งคันเหมือนกันนะคะตอนนี้เอารถไปล้างอยู่นะคะถ้าท่านใดที่อยากได้นะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ทักเบอร์ตามที่น้องเปรี้ยวแปะไว้ให้ได้เลยนะคะต่อมามาดูในส่วนของด้านข้างคันนี้นะติดสติกเกอร์นะคะเป็นแถบ สีดำกับสีส้มมาให้นะคะเพิ่มดีไซน์ให้รถดูทรงสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของกระจกมองข้างของเขานะคะก็จะเป็นสีเดียวตัวรถเลยค่ะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะคะแล้วติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วทั้งสี่บานเลยนะคะในส่วนของคันนี้นะมือจับจับเป็นสีเดียวตัวรถนะคะเป็นระบบเปิดประตูแบบ smart keyless เรียบร้อยนะคะต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในอ่ะให้ดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะคันนี้แต่งสเกิร์ตให้ลูกค้าแล้วรอบคันนะคะด้านหลังนะคะแต่งนะคะเป็นท่อคู่มาให้เรียบร้อยนะคะแต่งสเกิร์ตให้รอบคันแล้วมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วสภาพสวยรถพร้อมใช้งานนะคะเป็นตัวรถสีขาวมุกเรียบร้อยนะคะต่อมาเรามาดูในส่วนของนี่เลย ขออนุญาตเดินไปปลดล็อกก่อนนะคะลูกค้า รถยังล็อกอยู่นะคะ อ่ะ อันนี้ภายในให้ดูกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของนะคะ ตั้งแต่ฝั่งคนนั่งข้างเลยสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูเลยว่ารถของเราโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมน็อตเดิมนะคะ ไม่มีการพ่นสีทับนะคะ ภายในสวยมาก มาในส่วนของแถบประตูจะเป็นสีดำตัดกับเดินด้ายสีแดงนะคะ สวยๆนะคะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ เน้นโครงสร้างเดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ เม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ของเราลูกค้า ในส่วนของตัวเบาะนะคะ คันนี้มาพร้อมตัวเบาะหนังนะคะ สภาพเบาะคือเต่งตึงมาก รถปี สิบห้า นะพี่ ดูสภาพเบาะคือสวยเต่งตึง รอยย่นรอยยับไม่มีเลยภายในของเขาคือสวยมากๆนะคะ ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มีซีลถุงยังอยู่นะคะ นี่เลยซีลถุงยังอยู่นะคะ คอนโซลตรงกลางเป็นระบบ manual ใช้งานได้ง่ายนะคะ เกียร์ออโต้เรียบร้อยนะคะ สภาพภายในคือสวยนะคะ นี่เลยแผ่นเพจนะคะยังอยู่นะคะ เครื่องไม้แผ่นเพจเดิมๆโรงงานเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ นี่เลยปุ่มล็อกเด็กมีมาให้นะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเม็ดอาร์ตขอบประตูกันก่อนเลยค่ะสำหรับคันนี้ นี่เลย ไม่หลาเกินไม่ลึกเกินไม่บางเกินนะคะ ของเดิมๆจากโรงงานเลย รับประกันไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ภายในสาย belt ต่างๆนี่คือยังอยู่ครบเลยนะคะ นี่เลยสวยๆนั่งได้สบายนะคะ ขับในเมืองก็สบายมากตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องนะคะ ด้านหลังนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นระบบโช้คนะคะ ซ้ายขวานะคะน็อตเดิมโรงงานค่ะ นี่เลยหัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีการพ่นสีทับเลยนะคะ อันนี้นะคะที่กันมีมาให้นะคะ ด้านล่างก็เป็นช่องใส่ของนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ นี่สามารถใส่รถสเปรย์ได้นะ อุปกรณ์ประแจมีมาให้ครบชุดนะคะ ลูกค้าเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู ลูกค้าสามารถถอดในส่วนของตรงนี้แล้วก็สามารถพับเบาะได้นะคะ เป็นรถสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลยสวยๆต่อมาเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ บอกเลยว่ารถของเราสวยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวานะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ภายในในส่วนของตัวรถนี่คือสวยนะคะ ไม่ว่าซ้ายขวาลูกค้าดู อยากดูมุมไหนเป็นพิเศษลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะ หรือว่าทักไลน์มาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากันบ้างนะคะ มาพร้อมระบบเปิดประตูแบบ smart keyless เรียบร้อยคันนี้ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะพี่นะ ในส่วนของนี่เลยมีแผ่นยางนะคะกันเปื้อนมาให้นะคะ มาพร้อมระบบ ปุ่ม push start นะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ซ้ายขวาเลย cruise control มีให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้นะ เครื่องเล่นต่างๆ เป็นระบบ manual เลยนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ กุญแจนะคะ มีมาให้ถึง สอง ดอกเลยสำหรับคันนี้นะ สวยๆ แบบนี้เลยลูกค้าค่ะ แล้ววิ่งใช้งานไปน้อยมากๆนะคะสำหรับคันนี้วิ่งใช้งานไปเพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สภาพภายในยิ่งสวยนะคะ ออปชันต่างๆ นี่ครบ ถ้าลูกค้าอยากดูจุดไหนพิเศษแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบนะคะ คันนี้เป็น Suzuki Swift ค่ะ หนึ่งจุดสอง อาร์ เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบห้า ค่าตัวน้อง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ วิ่งใช้งานไปเพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ต่อมามาดูส่วนคันนี้กันบ้าง นิสสันมาร์ชนะคะ คันนี้ หนึ่งจุดสอง อี เป็นตัวรองท็อปปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ นิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง อี ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ สี่พัน บาทตลอดสัญญาค่ะ คันนี้เป็นรถโครงสร้างเดิมโรงงานเกรด เอ นะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ คันนี้ได้ดวงไฟดวงโตๆเป็นดวงไฟไฮโดรเจนนะคะ สภาพสวยๆ รถพร้อมใช้งาน ตัวรถเป็นสีเทาเงินเลยนะคะ มาพร้อม ยางนะคะ ใส่ให้ใหม่เลยทั้งสี่เส้น คันนี้เป็นล้อกระทะเดิมๆโรงงานนะคะ มีฝาครอบล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ติดที่ด้านข้างเลยนะคะ เป็นไฟเลี้ยวทับทิมนะคะ แล้วตรวจรถโดนใจให้คุณลูกค้าแล้วด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการจากบริษัททิเชอร์นะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมโรงงาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม มีใบเซอร์รองรับเรียบร้อยนะคะสำหรับรถเราตรวจมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ารถของเรา ห้า ดาวจริง สวยจริงนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้าง เป็นสีเดียวตัวรถเลยนะคะ มือจับก็เป็นสีเดียวตัวรถเช่นเดียวกัน ต่อมานะ มาดูในส่วนของภายในคันนี้อ่ะ นี่เลยน็อตเดิมโรงงานนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าน็อตเดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ นี่เลย ไม่หนาเกิน ไม่ลึกเกิน ไม่บางเกินนะ เป็นของเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของภายในค่ะ คันนี้ลูกค้าจะได้ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นตัวเบาะผ้าค่ะ ภายในสวยๆนะคะ สภาพเบาะก็สวยมากๆ รถปี สิบเจ็ด ด้วย คอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นระบบ manual นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะ ใส่ของได้นะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี ต่างๆ มีมาให้ครบชุดเลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นี่เลยน็อตเดิมโรงงานนะคะ ต่อมามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันค่ะ นี่เลย ภายในนะคะ มาพร้อมตัวเบาะผ้านะคะ ลวดลายนะคะ ตกแต่งตรงกลางมาให้เรียบร้อยแล้ว และตัวเบาะผ้าเป็นสีดำสวย ลงตัวเข้าตัวรถ และมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง บอกเลยว่าก็กว้างนะคะ ลูกค้านั่งได้สบายนะคะสำหรับคันนี้รถเก๋งไซส์เล็กนะคะ ด้านหลังติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วมาพร้อมเซ็นเซอร์หลังนะคะ ดวงไฟโตๆมองเห็นได้ ง่ายนะคะ แล้วตรวจเช็ครถให้ลูกค้าด้วยมากกว่า สามสิบ รายการ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างต่างๆของตัวรถนะคะคันนี้นี่เลยสามารถพับในส่วนของตัวเบาะเก็บได้นะคะ เป็นรถเก๋งเล็ก อีโคคาร์นะคะ ห้า ประตูเลยลูกค้าคันนี้ ในส่วนของอุปกรณ์คันนี้อ่ะ นี่เลยล้อสแปร์มีให้นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ลูกค้าอุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้เดิมๆโรงงานเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะคะ นี่เลย ภายในสวยนะคะ ตรงนี้สามารถใส่แก้วน้ำได้หนึ่งช่องนะคะ ฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มีค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของออปชันด้านหน้ากันนะคะสำหรับคันนี้อ่ะได้ในส่วนของพวงมาลัย power นะคะ คันนี้เครื่องเล่น manual นะคะ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ เลขไมล์ใช้งานไปเพียง สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมออกได้ทุกอาชีพเลยขอเป็นอาชีพที่ตรวจสอบได้จริงมีแหล่งที่มารายได้ชัดเจน อันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะคะน้องเปรี้ยวย้ำสเปคคันนี้ให้อีกสักรอบ คันนี้เป็นนิสสันมาร์ชค่ะ หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพัน สิบเจ็ด นะคะ ค่าตัวน้องเพียง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้งสองคันลูกค้าขาชอบคันไหนนะคะ รีบทักหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก เบอร์นี้ลูกค้า add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักกันมาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอใหม่คลิปหน้านะคะ พาดูรถรุ่นไหนรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ